หนึ่งนาทีกับภาษาจีน อี พี สี่ วันนี้เราจะขอเสนอคำว่าคอมพิวเตอร์กับโน้ตบุ๊กค่ะ ข้อที่หนึ่ง 电脑电脑 คอมพิวเตอร์我家有一台电脑我แปลว่าฉัน家แปลว่าบ้าน有แปลว่ามี一台แปลว่าหนึ่งเครื่อง电脑แปลว่าคอมพิวเตอร์ บ้านฉันมีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง我家有一台电脑ข้อที่สอง笔记本电脑笔记本电脑แปลว่าโน้ตบุ๊ก我没有笔记本电脑我แปลว่าฉัน没有แปลว่าไม่มี笔记本电脑แปลว่าโน้ตบุ๊กฉันไม่มีโน้ตบุ๊ก我没有笔记本电脑。